ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแก้วกล้าตะลุยลีกตำนาน วันนี้แก้วจะพาชมมารับชมการตีลีกตำนาน 8 ตา โดยที่แก้ว ทำการเปลี่ยนสูตรครับก็ได้เปลี่ยนมาใช้สูตรมังกรและนักขี่มังกรครับก็จะเป็นสูตรเจล่องหนอ้าวแก้วไหนบอกว่าไม่อยากเล่นเจล่องหน ก็ไม่รู้จะเล่นสูตรอะไรนะครับลองใช้ปวกลูกไฟนะครับก็คิดว่า เราน่าจะไม่ค่อยเหมาะเนาะก็เลยเปลี่ยนมาใช้ สูตรนี้นั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะพาชมนะครับมาชมการเล่นกันทางที่ใช้นะครับเราใช้มังกร7ตัวนักขี่มังกร8ตัวน้ำยาล่องหน9ขวดครับใช้ยาบ้า1ขวดและน้ำยาโคลน1ขวด ไปโคลนซูเปอร์เยตินั่นเอง และส่วนผู้กล้านะครับที่ใช้ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปโจมตีกันบนลีกตำนาน หวังว่าจะเก็บ3ดาวได้นะครับเราเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่ หนักแน่นเลยนะครับตรงโซนตรงกลางครับอาจจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ด้านนอกจะหนักมากๆเลย เราจะเข้าไปนะครับก็หาทำเลเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหน คิดว่าเข้าด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายก็ได้นะครับเราเข้าด้านขวา น่าจะปลอดภัยกว่าเนาะก็ปล่อยเจนครับลงไปด้านขวา แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับเราจะปล่อยล่องหนลงไปนะครับทุกๆเลข6นั่นเอง ก็จะปล่อยลงไปนะครับเมื่อถึง46ด้านล่างเลย เจ๊ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี เดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ โอเค38 37 36โอเค เราไปต่อ ก็จะเข้าไปนะครับด้านใน ยังไปต่อได้นะผู้ชม เดี๋ยวแก้วจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปจะทำให้ตายเจ๊ล่องหนลงไปก่อนนะครับเพราะจิ้งจอกตายลงไปแล้ว แล้วล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม เจ๊ตายลงไปนะครับเสียดายไม่ได้บ้าน ฉะนั้นครับเราจะต้องเข้ากันแล้วเข้าด้านซ้ายนะครับโดยใช้ควีน ยิงไป แล้วก็ใช้มังกรนะครับเป็นนักกระดาน ปล่อยนักขี่มังกรลงไป ปล่อยเจ้าชายปู อุเดเหาะลงไปนะครับแล้วก็ใช้คัมภีร์อมตะเลย เรือเหาะจะเข้าไปที่บ้านครับเราใช้น้ำยาคนลงไป แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไป อ้าวเราคนบอลลูนนะผู้ชม แล้วก็คนโกแข็งมาใช่ไหม น่าใช่คุณผู้ชมเราไปต่อนะครับก็จากไปด้านล่าง เราใช้น้ำยาล่องหนให้กับมังกรกับนักขี่มังกรด้านล่าง แล้วล่องหนด้านบน ไปต่อได้คุณผู้ชม แล้วก็เจ้าชายนะครับมาต่อเจ้าชายอยู่ด้านบนครับจะลงมาด้านล่าง และด้านซ้ายนะครับควีนไหวไหมมียูนิคอร์นนะครับที่จะเยียวยาให้แต่เจอกับหอคอยสปักเครื่องมือครับก็เลยไม่ไหว แล้วก็จะตายลงไป เจ้าชายอยู่กับมังกรครับมังกรตายลงไปเจ้าชายก็น่าจะตายลงไปในไม่ช้าเราน่าจะไม่สามารถเก็บ3ดาวได้นะครับแต่ว่า เราก็จะได้มานะครับทั้งหมดเท่าไหร่ 73% คุณผู้ชม ทำไมมันน้อยจัง ตาแรกก็โดนเลยนะครับเสียดายนะครับที่เรา ไม่สามารถที่จะ ใช้ เจ๊ล่องหนนะครับไปโจมตีด้านในได้นะครับพอดีแก้วลงไม่แม่นครับจังหวะไม่ดี เราไปต่อนะครับขอ 80% ได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ ก็จะไปต่อนะครับด้านขวาแล้วมาด้านล่างนะครับทางฝั่งของ ฟินิกก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะได้มา2ดาว 80% ครับได้เพิ่มไหม คิดว่าได้เพิ่มเนาะอีก 1% นะครับเป็น 81% น่าอายจริงๆแก้วอุตส่าห์เป็นสุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับแต่เรายังเหลืออีก7ตามาชมกันว่า7ตาจะคว้า3ดาวได้หรือไม่ ก็สู้เต็มที่เลย เราเปิดหีบกันมาดูกันว่าจะได้ของดีไหม เราได้หีบ Legendary นะครับได้เป็น skin ราชันมหกรรมเกมแคนนะครับเป็น skin ที่แก้วขาดไปนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ แก้วขัดสนครับก็เลยไม่ได้ซื้อ skin ก็เลยได้ skin นี้มานะครับถือว่าดีเลยจะได้เติมเต็ม skin ให้ครบเซตเลย เราไปต่อเนาะ ก็จะเป็นตาที่2ตาที่2เราก็จะโจมตีหลังนี้ เราเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านอยู่ตรงกลาง และเครื่องกวาดอากาศนะครับเป่าไปด้านบน เราจะเข้าไปนะครับแค่คิดว่า เราเข้าไปบริเวณ ด้านขวาน่าจะได้นะผู้ชมเข้าไปเลย ก็จะใช้เจลงไปด้านขวาแบบนี้เลยครับแล้วก็ใช้ ล่องหนลงไป พอเราล่องหนลงไปแล้วนะครับเราก็จะไปต่อ แล้วเราก็จะไปต่อเพิ่ม แล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มแบบนี้เลย เราต้องล่องหนลงไปเพิ่มคุณผู้ชม เจมาด้านล่างเนาะ เราล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค แกว่าเรายังไหวอยู่เนาะ เราต้องล่องหนที่ใช้ไม่ใจเจ ล่องหนลงไป ล่องหนลงไป ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคล่องหนหมดแล้วคุณผู้ชม เราก็จะได้โซนนี้มา เราจะเข้ากัน เราจะเข้าไปด้านซ้ายนะครับโดยใช้ควีน เราใช้ควีนยิงป้อมพูเลย แล้วก็ใช้มังกรลงไป ปล่อยนักขี่มังกรลงไปเจ้าชายปู เราเข้าไปนะครับตรงนี้ยังไม่เจออะไรหนักมาก เจอแค่เจ้าชายนะครับยังไหวอยู่ เราจะเข้าไป ด้านซ้ายกัน นักขี่มังกรไปด้านขวานะครับก็จะเปรี้ยวนะครับไปโดยไม่สนใจใคร เราใช้ด้วยหอกเข้าไปนะครับแล้วก็เราใช้ skill คาพิมาตะเลย เดี๋ยวแก้วจะใช้น้ำยาโคลนลงไปนะครับก็จะ โคลนลงไปที่ บ้านเลยเพื่อใช้บอลลูนคนบอลลูนเนาะ แล้วก็ใช้ยาบ้าไปที่ด้านซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะไปต่อด้านบนนะครับด้านบนยังเหลือเยอะเลยนะครับเป็น ปืนใหญ่ยังดึงพังลงไปนะครับเจอป้อมมอต้า เจ้าชายจะทำให้ตายเลย เพื่อเสกหุ่นเชิดลูกสมุนมา แล้วก็ไปต่อด้านบน จากนั้นก็จะไปนะครับแต่ด้านขวานะครับยังเหลืออาวุธเยอะเลย และเราเหลือนักขี่มังกรแค่ตัวเดียวนะครับแต่เรามีควีน ที่เลือดเต็มเลยนะครับปัญหาคือป้อมนี้นะครับยังไม่พังลงไป หอคอยสามารถเครื่องมือนะครับทำให้ควีนอาจจะโดนยิงเจ็บๆได้ ก็จะเข้าไปนะครับควีนไหวไหม มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า เจ้าชายตายลงไปนะครับก็เลยมีฟินิกกู้ชีพมานะครับเราได้ไป2ดาว 78% แล้วก็จะได้ไปเพิ่มไหม มาดูกันครับว่าจะได้ 80% ไหม ได้มานะครับ2ดาว 80% แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้คุณผู้ชม แก้วว่าเจ๊ล่องหนครับต้องหาทำเลเข้าให้ดีกว่านี้ แก้วยังหาทำเลเข้าที่ดีไม่ได้เลย ก็จะสู้ต่อไป บนลีกตำนาน มาชมตอนที่3มาต่อคุณผู้ชม เรามาตีบ้านหลังนี้กัน ก็จะสู้บ้านหลังนี้กันครับเป็นบ้าน ที่โหดใช้ได้เลยครับคือเราอยากจะเข้าไปนะครับที่บ้าน แล้วก็ตรงกลางครับถ้าเราเข้าไปได้จะดีมากๆเลย ฉะนั้นครับเราจะเข้าไป เริ่มจากเข้าด้านขวาเข้าไปน่าจะดีคุณผู้ชม แก้วปล่อยเจนครับลงไปด้านขวาเพื่อไหลลงไปด้านล่าง เราใช้ล่องหนลงไป แล้วเจ๊ก็จะลงมานะครับด้านล่าง แล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้คุณผู้ชม เราจะปล่อย ล่องหนลงไปเพิ่ม แบบนี้เลย แล้วเจ๊ก็จะไปด้านขวานะครับไหลออกด้านข้าง ไม่เข้าไปตรงกลาง เราใช้ น้ำยาล่องหนใช้ทำให้ตายเจ๊เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ก็จะอยู่ด้านในนะครับเราใช้น้ำยาล่องหน แล้วก็โจมตีเข้าไปที่ ล่องหนลงไปเพิ่ม ไปต่อได้เนาะ แล้วก็จะ ล่องหนลงไปไม่ทันนะครับดูจิ้งจอกไม่ทัน ก็เลยตายลงไป เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ควีน ลงไปด้านล่าง ยิงป้อมผู้ไป รอให้ และใช้มังกรลงไปด้านขวา ด้านขวานะครับเราปล่อยมังกรลงไปตรงกลาง ใช้นักขี่มังกรลงไป เรือเหาะเจ้าชายปู ใช้คัมภีร์มาตาเลย และใช้น้ำยาโคลน ลงไปที่บ้าน ปล่อยยาบ้าลงไป โอเค ถือว่าสวยนะเราพังตรงนี้ได้ เราใช้ล่องหนนักขี่มังกรก่อนเลย เพราะมันมี หอคอยสารพัดเครื่องมือด้านซ้าย เราโจมตีพังลงไปแล้ว แล้วไปต่อ เจ้าชายจะขึ้นไป โอ้ด้านซ้ายมีพลังโจมตีสูงคุณผู้ชม เราใช้ ถ้าไม่ตายของ ที่เจ้าชายนะครับไป แล้วก็จะไปต่อนะครับก็จะโจมตีกับ ปราสาทแคนได้ เราไปด้านบนต่อนะครับเจ้าชายคืนชีพมาแต่มังกรของเรานะครับหายไปเยอะเลย แล้วไหวไหม ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวคุณผู้ชม เราได้มาถึง 90% ไหม น่าจะได้คุณผู้ชม จะได้เลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับยากจริงลีกตำนานนะครับขนาดเป็นสุดแล้วนะครับใช้มาสุดง่ายๆยังคว้า3ดาวไม่ได้เลย ก็ได้มา2ดาว 90% นะครับแล้วก็ไปต่อ น่าจะได้ประมาณ 93% คุณผู้ชม แล้วก็จะไปด้านขวานะครับโจมตีกับสิ่งก่อสร้างนะครับเป็นโรงงานอาคมมืดแล้วก็เหมืองน้ำมูลครับเราได้ไป 93% ขอ 95 ได้ไหมคุณผู้ชม 95 ได้หรือเปล่า 95 มาคุณผู้ชม ไม่ได้คุณผู้ชมเกือบได้31ถ้วยนะครับก็เลย ได้ไป30ถ้วยนั่นเอง ใช่นะครับ30ถ้วยเราเปิดหีบเลย โอ้ได้หีบแรนะครับอู้ได้แร่ฟ้ามา552ชิ้นนะแล้วก็ตอนนี้มีโบนัสดาวด้วยนะครับแก้วก็ทำไปแล้วก็ได้แร่ ประกายดาวนะครับมา4ชิ้นเลย พอคูณ2เนาะ เราไปดูต่อคุณผู้ชม ก็จะเป็นตาที่4แล้วนะครับ3ดาวยังไม่มาเลย มาดูกันว่าจะ ได้สักตาหรือไม่ นี่แหละที่แก้วต้องการแก้วอยากตีบ้านทรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ก็จะใช้ เจล่องหนครับลงไปด้านข้าง แล้วปล่อยลงไปด้านล่างก่อนเลย แก้วปล่อยลงไปด้านล่างครับแล้วก็ใช้ น้ำยา ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็โจมตีด้านบน เราจะใช้ น้ำยาล่องหนครับลงไปเพิ่ม เราใช้น้ำยาล่องหนลงไป และแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ทำให้ตายไวๆเลยนะ ก็จะ ใช้ล่องหนถ้าไม่ตาย แก้วใช้ล่องหนลงไป แล้วก็ เราจะใช้ล่องหนลงไปตรงนี้เลย เข้าไป ดีเลยนะครับจะได้เปิดอาคมล่องหน ล่องหนลงไป มั่วหมดเลยคุณผู้ชม ได้สามนะไหม ได้มาโอเค ฉันแก้วจะใช้ ควีน ยิงป้อมผู้ไป แล้วก็ใช้มังกร นักขี่มังกรเจ้าชายปู เรือเหาะ ใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วเราจะใช้ น้ำยาโคลงไปนะครับโคซูเปอร์เยติ แล้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเค เราพังแก่งกลางได้ผู้ชม ถือว่าดีเลย แล้วก็จะไปต่อ ทางฝั่งของมังกรจะลงมา เจ้าชายมีท่าไม่ตาย ด้านบนมียักษ์ใหญ่แต่จะใกล้จะตายลงไปแล้ว แล้วก็จะเข้าไปตรงกลางกัน ไหวไหม มังกรจะลงมานะครับและเจ้าชาย จะเข้าไปตรงกลางฐานเจ้าชายโดนลูกโป่งสีดำเจ็บเลย เราไปต่อนะครับแก้วว่าเรามีลุ้นได้3ดาวนะผู้ชม มาดูกันนะครับว่าแก้วจะคว้า3ดาวบนลีกตำนานได้หรือไม่ ด้านซ้ายนะครับมังกรสู้กับควีนแต่ตายลงไป เจ้าชายไปต่อนะครับเราไปด้านขวา แล้วก็จะลงไปด้านล่างนะครับเราใช้ทำให้ตายเจ้าชายเลย เพื่อเสกหุ่นเชิดลูกสมุนมานะครับนั่นไงตรงหอคอย สารพัดเครื่องมือนะครับจะมี ทอร์นาโดนั่นเอง และเจ้าชายก็ตายลงไปนะครับโจมตีกับควีน ไหวไหม โจมตีหอคอยสารพัดเครื่องมือ ได้หอคอยแก๊งพรูไหม ไม่ได้คุณผู้ชม แต่เราก็มีลุ้นอยู่นะ ฮาชิวนะครับโจมตีเข้าไปที่หอคอยแก๊งพรูนะครับแล้วก็จะเสกปีศาจขี้มูกมาเพิ่มไหมอ๋อยังเนาะเพราะเรามี2ตัวนะครับแต่ปัญหาคือเวลานะครับ16วิเราจะทันเวลาไหมเรามีมังกร1ตัวนะครับที่จะขึ้นที่ไป แล้วก็ไปด้านซ้ายนะครับเหลือ10วิแก้วว่าเราไม่ทันเวลาแน่เลย ได้ไหม6วิสุดท้าย เรายังไง3 2 1โอ้ย2ดาว 99% ทำไมลีกตำนานมันยากจัง โอ้ถึงกับท้อเลย เราทำเต็มที่นะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เราไปลุยกันต่อ อยากให้เจอบ้านทรงแบบตะกี้เลยนะครับเราจะได้ใช้ น้ำยาโคลนซูเปอร์เยติได้คุ้มๆเลย เราเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่ เอาเสาลาวานะครับไว้ตรงกลาง เราจะเข้าไปนะครับแค่ว่าเราเข้าด้านขวาเข้าไปนะครับน่าจะคุ้มเลย ก็เราจะดูก่อนนะ ว่าเราจะโจมตียังไง เราโจมตีซักโซนใดโซนหนึ่งก่อนเนาะแค่เข้าด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ อาคมคุ้มข้างนั่นเอง เราใช้ล่องหนลงไปเลย แล้วก็จะไปด้านขวา เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มก็ใช้ท่าไม่ตายเลย แล้วก็ใช้ล่องหนลงไป เราจะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค แล้วก็จะ ล่องหนลงไป เพิ่มเลย ได้สารวาไหม แกล่องหนเลยแล้วกัน ได้สารวามาคุณผู้ชม เราล่องหนลงไปเพิ่ม ได้หอคอยแก๊งพนูมาคุณผู้ชมถือว่าเยี่ยมเลย ปัญหาคือเราจะยิงเครื่องกวาดอากาศยังไงให้แม่น ลองดูเนาะ ไม่เสียหายคุณผู้ชม เราจะยิงขึ้นไป โดนไหมไม่โดน เข้าด้านซ้ายแล้วกัน ส่วนทางกับเครื่องกวาดอากาศเลย เจ้าชายปูลงไป เรายังไหวอยู่คุณผู้ชม เราใช้ เรือเหาะเข้าไปได้ และใช้ โอเคเราใช้ skill ของบิวตะเลย แล้วก็ใช้น้ำยาโคลน แล้วโคลน ซูเปอร์เยติน้ำยาบ้าลงไป ด้านล่างครับเราไปด้านขวา แล้วก็จะขึ้นไป มังกรไปต่อ เราได้บ้านยัง เราได้บ้านมาคุณผู้ชมถือว่าดีเลยเจ้าชายแค่ถ้าไม่ตายเลย เพื่อเสกหุ่นเชื่อลูกสมุนมา แล้วก็ไปต่อเรามีแววว่าจะได้3ดาวคุณผู้ชมมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้2ดาว 99% หรือไม่เฮ้ยไม่ใช่สิ3ดาว 100% เต็มหรือเปล่า เราเหลือนักขี่มังกร4ตัวคุณผู้ชมบ้าบอนะ บ้าบอนะ พอเราเข้าเจ๊ล่องหนถูกจุดเนี่ยมันได้เปรียบมากเลยคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้เลย มังกรเหลืออีกประมาณ 4-5 ตัวคุณผู้ชม แล้วก็จะไปต่อด้านซ้ายกัน มังกรเข้าไปนะครับปัญหาคือเวลาอีกแล้ว30วิคุณผู้ชมจะทันเวลาไหม แล้วก็จะลงไปเพิ่ม22วิสุดท้าย ยังมีควีนอยู่ด้านล่างนะผู้ชม5สิ่งก่อสร้าง เจ้าชายตายมาจะได้มีฟินิกซ์มาช่วย โอเค เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวตาแรกได้บนลีกตำนานนะครับนึกว่าวันนี้ จะไม่ได้แล้วนั่นเอง เราไปลุยกันต่อนะครับในตาที่6คุณผู้ชม หวังว่าจะเก็บ3ดาวมาได้นะ เราเจอบ้านนี้นะครับผู้ชม มีของสะสมเยอะมากๆเลยนะผู้ชม เราจะเข้าไป แก้วว่าแก้วเข้าบริเวณ ด้านล่างดีกว่านะ ที่หอคอยแก๊งพนูนะครับเข้าหอคอยแก๊ง หอคอยสารพัดเครื่องมือ เข้าไปนะครับแบบนี้เลย เราปล่อยเจลงไป เราใช้ล่องหนลงไปเลย ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราไปต่อได้นะผู้ชม เราใช้ถ้าไม่ตายเลย เราล่องหนไปด้านบน เราใช้ถ้าไม่ตาย เราใช้ล่องหนลงไป ล่องหนลงไปเพิ่ม โจมตีบ้านได้ไหมแก้วใช้แมวล่องหนผิดจุด อยากได้บ้านคุณผู้ชม ได้เว้ย สุดยอดเลย ฉะนั้นเราเข้าบริเวณด้านนี้เข้าไป แล้วก็ใช้มังกรไปด้านขวาปล่อยมังกรเป็นหน้ากระดาน ปล่อยนักขี่มังกร เจ้าชายปูเรือเหาะคัมภีร์มตะเลย แล้วเราจะโคน ซุปเปอร์เยติตรงนี้เลย แล้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเค เราโจมตีได้ไหมมีแช่แข็งด้วยนะคุณผู้ชมแก้วใช้ถังแคนเป็นซุปเปอร์เยติและโกแข็งคุณผู้ชมโคตรดีอ่ะคุณผู้ชม โอเคเราพังได้เนาะมาลุ้นกันนะครับว่าแก้วจะคว้าสามดาวได้หรือไม่ เราโจมตีป้อมพูดิ้งขวานะครับด้วยนักขี่มังกร แต่ว่าตายลงไปก่อนเจ้าชายไปตรงกลางเจอเต่าไฟนะครับเป่ามา2จุดเลยทางด้านซ้ายด้านขวานะครับแต่เรามี นักขี่มังกรนะครับที่จะเข้าไป แล้วก็ไปด้านขวาด้วย โอเคถือว่าดีเลย เจ้าชายจะไม่ตายเลย เพื่อที่จะเสกหุ่นเชิดลูกสมุนมาเป็นตัวแท้ง แล้วไปต่อแก้วว่าเราได้3ดาวคุณผู้ชม เป็นไงสุดนี้เปลี่ยนสูตรสักทีนะคุณผู้ชมชมบอกว่าแก้วข้าเห็นเองรั้นจะเล่นแต่ปวกลูกไฟ ไม่เห็นจะทำ3ดาวได้เลยพอเปลี่ยนสูตรมาใช้เจ๊ล่องหนเนี่ยเป็นไงได้3ดาวรัวๆเลย แก้วนี้ได้แต่แบบ เอาแก้วขอโทษ โอเคเหลือเวลาเยอะเลยคุณผู้ชม ก็ได้3ดาวมันก็จะร่าเริงหน่อยนะคุณผู้ชมมันก็จะไม่เงียบเท่าไหร่ โอเค ก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับเป็นอะไรที่ เยี่ยมยอดเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อคุณผู้ชม ก็จะเป็นตาที่7ใช่ไหม ใช่ครับตาที่7เราก็จะตีกัน เจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ โหดใช้ได้เลยคุณผู้ชม เราจะเข้าไปนะครับเราเข้าไป บริเวณ แก้วอยากหาหอคอยสารพัดเครื่องมือคุณผู้ชม ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ด้านบนคุณผู้ชมเราเข้าด้านบนเลยเนาะ ก็จะปล่อยเจนครับลงไป บริเวณ ด้านบน แล้วก็ใช้ ล่องหนลงไป โอเคเราเข้าไปที่หอคอยสารพัดเครื่องมือเลย <coughs> แล้วก็จะใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเจเลย แล้วก็ใช้ล่องหนลงไป ล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่ม ขอให้ได้โซนนี้มาคุณผู้ชม แก้วล่องหนลงไป แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคเราได้โซนนี้มานะครับถือว่าดีเลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มเนาะ โอเค จากนั้นครับเราจะเข้ากัน เราเข้านะครับเราเข้าบริเวณ ด้านล่างเข้าไปน่าจะดีกว่าเนาะ ก็ใช้ ควีนยิงไป เราใช้มังกรลงไปด้านล่าง นักขี่มังกรเจ้าชายปู่เรือเหาะ ใช้ถ้าไม่ตายปู่เลย แล้วก็จะโคนซุปเปอร์เยตินั่นเอง เราใช้น้ำยาโคนลงไป ปยาบ้าลงไปเลย แล้วก็จะแช่แข็งได้ เราไปต่อนะครับด้านขวา แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน แต่ด้านขวานะครับมีอาคมคุ้มข้าง อาจจะหนักเนาะ ไม่รู้ว่าไหวไหม เพราะว่านักขี่มังกรนะครับเลือดแดงแล้ว แล้วก็ตายลงไป สารวานะครับมีพลังโจมตีสูงปูตายลงไปนะครับเราอาจจะไม่ได้3ดาว แต่ขอเปอร์เซ็นต์สูงๆได้ไหม ขอสัก 90% ด้านขวานะครับ พัชชิวนะครับตายลงไป แล้วก็ เราไปต่อไม่ได้คุณผู้ชมตานี้เป็นตาที่ยากเนาะเป็นผังบ้านที่ดีเลยเราก็โจมตีมาได้เพียงแค่2ดาว 74% ไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้ ขอสัก 80% คุณผู้ชม ได้ไหม มีควีนอยู่คุณผู้ชมแต่ควีนก็จะตายลงไป เราน่าจะจบใน2ดาว 77% ก็จะมีมังกรครับลงมา แล้วก็ตายลงไป โอเค เราดูกันต่อคุณผู้ชมตาสุดท้ายนะมาชมกันนะครับว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ มาชมกัน เราเจอบ้านทรงนี้นะครับผู้ชมจำได้ไหมที่เราใช้เจ๊ล่องหนเข้าไปนะผู้ชม อันนี้เราใช้ควีนยิงไปได้นะครับเราจะ ดูอาวุธก่อนนะครับว่าจะเข้ายังไง เราเข้าไปนะครับที่ต่อไฟดีไหมแค่ว่าเราเข้าที่ต่อไฟด้านซ้ายนะครับน่าจะดี เราเข้าลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ น้ำยาโอ้ล่องหนผิดนะคุณผู้ชม ลืมดูด้านซ้ายเลย เราก็จะเข้าไป เราล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะ ทำการล่องหนลงไปเพิ่มด้านบน โอเคแก้วล่องหนลงไปเลย ต้องระวังบ้านนะครับบ้านมันยิงมาได้ โอเค เราจะไปด้านบน แก้วใช้ถ้าไม่ตายเลย แล้วก็ใช้ล่องหนลงไป เราโจมตีบ้านได้คุณผู้ชม ได้บ้านมาก็ถือว่าดี เราจะเข้าไปกัน เราเข้าจากด้านซ้ายนะครับไป ด้านขวา และใช้มังกรลงไปด้านล่าง ตรงกลาง นักขี่มังกร เจ้าชายปู เราปล่อยเรือเหาะลงไป เราใช้คัมภีร์มาตาเลย แล้วเราใช้น้ำยาโคลน เราจะทำการโคลน เอาเชียร์บ้านลงไปแล้วกัน เจ้าชายใช้ถ้าไม่ตาย โคลนตรงนี้เลย คนนักขี่มังกรก็เอาอะจังหวะนี้ ไปต่อเราไปด้านขวา ไปด้านบนเนาะ แล้วก็จะไปด้านขวากันนะครับก็จะค่อยๆขยับขึ้นไป เสียดายนะครับที่เจ้าชายตายลงไปแล้วนะครับไม่เช่นนั้น เราจะสร้างพลังโจมตีได้สูงเลย เราไปต่อนะครับด้านขวา เจออาวุธเพียบเลย อาจจะไม่ไหวเนาะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เราไม่มีมังกรครับที่จะโจมตีกับผู้กล้าครับทำให้ เราอาจจะเข้าไปยาก ควีนเข้าไปนะครับแล้วก็โดนรุมยิงนะ โอ้ตายเลยนะผู้ชม เราไปต่อเดี๋ยวนะขี่มังกร อยู่ตัวเดียวเองผู้ชม น่าจะได้ประมาณ 90% เสียดายเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้เนาะ แอบเสียดายแอบเสียดาย อุตส่าห์ได้บ้างคุณผู้ชม เราไปที่ X-Bow แล้วก็จะขึ้นไปกันนะครับเจอกับกับดักทอร์นาโด แล้วก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเลย แล้วก็จะจบไปที่2ดาว 86% ได้มา28ถ้วยนะครับเรามาดูกันครับว่าตอนนี้แก้วมีกี่ถ้วยตอนนี้แก้วมี 5,310 ถ้วยนะครับวันนี้เราตีไป8ตานะครับได้มา247ถ้วยนะครับแล้วก็ เราตีได้3ดาว2ตานะครับเป็นตาที่ น่าจะตาที่6กับตาที่7เนาะและที่เหลือนะครับเราก็ได้ 90% อีก2ตานะครับ2ดาวและที่เหลือก็เป็น 70% กับ 80% แก้วว่าสุดนี้นะครับมันอยู่ที่เราใช้เจ๊ล่องหนเข้าถูกจุดไหมนะครับถ้าเข้าได้ถูกจุดเลยก็มีโอกาสที่จะได้3ดาวและแก้วก็ขอฝากไว้นะครับกับสูตรนี้เลยเป็นสูตร เจ๊ล่องหนและก็สูตรมังกรครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายแต่อาจจะต้องฝึกครับว่าจุดไหนเข้าแล้วคุ้มจุดไหนเข้าแล้วชัวร์นะครับก็จะช่วยมาชมมีโอกาสได้3ดาวยังไงเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายกดที่ลิงก์เอาไปเล่นกันได้เลยวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ